บัดไทยนะก็เอานะไป
ยกไปให้เพิ่นยกไปให้เพิ่น
มันมันบ่มีกระดาษอันนั้นมันสิบ่ปีนบ่
บ่
มันแข็ง
ปี
ปีนอ่ะ
อยู่บ่
ละลูกค่อยเฮ็ดแล้วเนาะ
เอา ตกเป็นคนถือแล้วก็ Happy Birthday แม่
อือ อือ
พี่ไฟได้ไหมเอาผมพี่ก็ได้ดอกเอา
อ่ะ เอาเป็นเป็นเป็นคนอันคนนะไอ้นั่นเดี๋ยวอ่ะ
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday Happy birthday to you ไอ้อะ
เวลาแม่ก็เอา ใส่มือ อ่ะ
อายุมันขวัญยืน
Happy
อันอายุมันวัน
นะแม่เด้อสุขสันต์วัน
Happy
ยืน
ปีใหม่
birthday Happy birthday
เออของขวัญไอ้อ้นปี
Happy birthday
อธิษฐานก่อนเป้า
to you เอา
อันทำนี้ทางนี้เจ็ดสิบ
เออเออ
อ่ะ
เอ็ดนะ
เออเจ็ดสิบเอ็ด
เอาว้าว
ให้แม่ อันสุขภาพแข็งแรงและก็ให้มีเงินมีทอง
เด้อ เอาพอทัน
และก็ให้เม็ดหลุดเม็ดเรือและก็ให้ลูกมีแต่ความก้าวหน้ามีแต่เจริญรุ่งเรืองสู้คู่สู้คน
อืม
สวัสดีปีใหม่
เออความเออปี
แม่นบอกปีเก่าผ่านไปกับปีใหม่เข้ามาก็มีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความโชคดี
อธิษฐานอธิษฐานเอาเองเลย
ถูกหวยรวยทรัพย์
ขายเองเออ
ให้ถูกหวยรวยทรัพย์ล่ะ
อายุวันโนสุขังพลัง
ให้ให้
ให้เราเว้าให้สุดก่อน
ให้มันยืนล่ะร้อยปีพันปีพูดล่ะ
ว่าอยู่เฮิงหลาย
อยู่หึงอะไรให้แข็งแรงได้เนาะ
อืมแข็งแรงพร้อม
บ่อยู่แรงอยู่หึงมันก็ให้แข็งแรง
อยู่อยู่เฮิงกันจะซื้อเสียง
เอาอันนี้ให้แม่ปัดบอกอันนี้
กระเป๋าแหละเนาะเป้าเขาจะกินน้ำน้ำอยู่บ่โค
เป้า
เอาเอาที่เบิร์ดเอซิยู
วิด เป่าเอาเอามือเอาเออเดี๋ยวมันน้ำลายพุ่งใส่เขา
เออ
อ้าวสาธุการบุญเด้อสาธุสาธุสาธุเออ
นั่นแหละ อายุมันขวัญยืนล่ะ